อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับครูซูนะคะในหน่วยครอบครัวอบอุ่นอ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนสองเรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งนะคะก็คือครอบครัวของฉัน เรื่องที่สองนะคะเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เราไปอ่านดูอากันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะอ่านดูอาหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วอ่านตามครูค่ะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี ร็อบบีซิดนี อิลมัน วัรซุกนี ฟะฮมัน อามีน
วันนี้นะคะครูก็มีเพลงครอบครัวแสงสุขมาฝากให้เด็กๆด้วยนะคะอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเต้นไปร้องพร้อมครูเลยค่ะ
พ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย พี่น้องมากมาย เป็นสุขจริงนะ มีทั้งปู่ย่าลุงป้าน้าอาครอบครัวหันษาครอบครัวฉันเอง คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย พี่น้องมากมาย เป็นสุขจริงนะ มีทั้งปู่ย่าลุงป้าน้าอาครอบครัวหันษาครอบครัวฉันเอง
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยครอบครัวอบอุ่นนะคะ มีสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือครอบครัวของฉันอ่าเด็กๆล่ะคะ มีครอบครัวเล็กหรือว่าครอบครัวใหญ่ ถ้าครอบครัวเล็กนะคะก็จะมีพ่อ มีแม่ มีตัวเรา มีใครอีกคะอ่าบางคนก็มีพี่ชาย มีพี่สาว มีน้องชาย มีน้องสาวนะคะอ่าสำหรับคนที่อยู่ครอบครัวใหญ่ก็จะมีปู่ มีย่า มีตา มียายอ่าบางคนก็มีอา บางคนก็อยู่กับคุณย่า คุณตา คุณอา ก็แล้วแต่ครอบครัวนะคะ เรื่องที่สองนะคะก็คือสมาชิกในครอบครัวค่ะอ่าเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะว่ามีใครบ้าง ไปเลยค่ะ อ่าเด็กๆดูจากภาพนะคะ คุณปู่ คุณตา คุณปู่นะคะก็คือพ่อของพ่ออ่าส่วนคุณตานะคะก็คือพ่อของคุณแม่ ซึ่งทั้งสองนะคะภาษาอังกฤษอ่านว่า grandfather grandfather อ่าเด็กๆอ่านตามครูค่ะ คุณปู่ คุณตา อ่านว่า grandfather grandfather อ่าดูจากรูปเลยนะคะ คุณ คุณย่า คุณยาย อ่า คุณย่านะคะก็คือ แม่ของคุณพ่อ ส่วนคุณยายก็คือแม่ของแม่นะคะ อ่า ทั้งสองนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า grandmother grandmother อ่ะ อ่านตามครูค่ะ คุณย่า คุณยาย อ่านว่า grandmother grandmother อ่าต่อไปนะคะ ใครเอ่ย คุณ คุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็คือพ่อของเรา พ่อของเราภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า father father อ่ะอ่านตามครูค่ะ คุณพ่อ father father อ่ะ ภาพ จากภาพใครคะ คุณ คุณแม่นะคะ คุณแม่นะคะก็คือแม่ของเรา อ่ะ แม่ของเรานะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า mother mother อ่ะ อ่านตามครูค่ะ คุณแม่ mother mother อ่ะ เด็กๆดูจากรูปนะคะ ใครคะ พี่สาว อ่า พี่สาวของเรานั่นเอง อ่ะ ใครที่มีพี่สาวนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า sister sister อ่ะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ พี่สาว sister sister เด็กๆดูจากรูปนะคะ คือใครเอ่ย เมื่อกี้พี่สาวแล้ว ต่อไปพี่ พี่ชาย อ่า เด็กบางคนนะคะก็มีพี่ชาย ส่วนเด็กบางคนก็ไม่มีนะคะ อ่า ก็แล้วแต่ครอบครัวนะคะ อ่า พี่ชายภาษาอังกฤษอ่านว่า brother brother อ่า เด็กๆอ่านตามครูค่ะ พี่ชาย brother brother จากรูปนะคะ ใครเอ่ย ตัวฉัน อ่า ตัวฉันนะคะ ก็คือ ก็คือตัวเรานั่นเองนะคะ อ่า ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า me me ตัวฉัน อ่า เด็กๆอ่านตามครูค่ะ ตัวฉัน me me อ่า ก็ครบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราไปทำใบงานกันต่อค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะทำเล่มนี้กันนะคะ หนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ หน้าสามและหน้าสี่ค่ะ ของวันนี้นะคะ อ่า เราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ
ใบงานหน้าสามนะคะ สำรวจสมาชิกในครอบครัว คัดคำศัพท์ และบันทึกข้อมูล เด็กๆคัดคำศัพท์คำว่า my family หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆสนทนากับผู้ปกครองนะคะ ว่าสมาชิกในครอบครัวเรามีกี่คนอ่ามีใครบ้าง มีคุณพ่อเด็กๆก็ติ๊กถูกในวงกลมนะคะ มีคุณแม่เด็กๆก็ติ๊กถูกในวงกลมนะคะ หน้าสามเช่นกันนะคะ หัวข้อวาดภาพสมาชิกในครอบครัว พร้อมเขียนชื่อใต้ภาพ ครูหรือผู้ปกครองเขียนให้และระบายสีนะคะเด็กๆก็วาดรูปสมาชิกในครอบครัวมีใครบ้างนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ เด็กๆคนไหนที่วาดรูปไม่เป็นนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เรามาทำหน้าสี่กันต่อนะคะ หัวข้อสนทนาภาพสมาชิกในครอบครัว แล้วระบายสีภาพภาพแรกนะคะ พี่ชาย เด็กๆมีพี่ชายไหมคะ ถ้าเด็กๆมีเด็กๆก็ระบายสีค่ะสนทนากับผู้ปกครองนะคะ ว่าสมาชิกของเรามีใครบ้าง แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะหน้าสี่เช่นกันนะคะ หัวข้อสังเกตภาพด้านบนแล้วขีดถูกทับชื่อที่สัมพันธ์กับภาพนะคะ เด็กๆดูภาพแรกนะคะ ผมคือ เด็กๆคิดว่าคือใครคะ คำแรกนะคะ ปู คำที่สอง พ่อ คำที่สาม แม่เด็กๆคิดว่าเป็นใครคะพ่อ เด็กๆก็ขีดถูกทับคำว่าพ่อนะคะ ดูจากตัวอย่างที่ครูทำนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ